ดร.เสรีวงษ์มณฑานักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนและการตลาดโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าพูดไปก็หาว่าแซะหาว่าไปหาเรื่องเขางั้นขอถามกันละกันว่าที่เราเห็นเขาบ่อยๆทั้งสื่อออฟไลน์ทางทีวีและหนังสือพิมพ์กับสื่อออนไลน์ทั้ง Facebook และ Twitter อะไรคืองานที่เขาทำ ถ้าคนที่ชื่นชมว่าเขา PR เก่งเพราะได้เห็นบ่อยสามารถไล่เรียงให้เห็นว่าภาพที่เขาปรากฏในสื่อเป็นงานตามหน้าที่ก็จะหยุดถามและจะร่วมชื่นชมด้วยและหยุดถาม ตอนนี้ไม่สบายใจกับคนที่มองความถี่ของการได้เห็นเขาในข่าวว่าเป็นความสามารถของการทำ PR โดยไม่สนใจว่าภาพที่เห็นแต่ละครั้งมันเป็นเรื่องงานหรือไม่ ตอนนี้เริ่มมีคนทวงสัญญาตามที่หาเสียงไว้โดยเฉพาะประเด็นที่เขากำหนดเวลากำหนดตัวเลขไว้ด้วยเพราะเลยเวลากำหนดแล้วแต่เขาไม่ได้ทำหรือรู้แล้วว่าทำไม่ได้ เราต้องได้เห็นการอวยที่ไม่มีความจริงเชิงประจักษ์สนับสนุนนี้ไปอีกนานไหมคะ